ตอนนี้นะครับขบวน สินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับที่ 986 นะครับ จอดสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้มีมะม่วงมาด้วยนะครับ มีมะม่วงใส่เข่งมาด้วยนะครับ แล้วก็มีตู้บพหนะครับ สีใหม่นะครับ ห้อยท้ายมานะครับ วันนี้ ออกเดินทางแล้วนะครับ วันนี้ห้อยท้ายเลยนะครับบพห1107นะครับ นี่นะครับขบวน 986 นะครับ ห้อยบพหมาเลยนะครับพ่วงท้ายมาเลยนะครับ เป็นขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ สุไหงโกลกกรุงเทพนะครับ เคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ